สวัสดีตอนบ่ายๆนะคะทุกคนเมื่อเช้าอ่ะ Memo ได้ลงว่าน้ำอ่ะขึ้นมาตรงนี้แค่นิดเดียวแล้วก็ฝั่งโน้นอ่ะคือกำลังมาใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันลึกมากนะคะอันนี้คือแบบเท้าของ Memo นะก็ลึกประมาณนี้เลยแล้วก็อันนี้คือยังไม่ได้ใส่ตรงนี้นะถ้าใส่ตรงนี้จะ ถ้าถ้าลงไปตรงนี้นะคะมันจะ นานกว่าอีก มันจะลึกมากค่ะดูสิคะแล้วก็ ก็คือแต่ละคนเนี่ยเขาจะต้องเอาเรือค่ะเรือแล้วก็ มาขนส่งของนะแล้วก็ร้านอาหารเจของเรามี มีขนมจีนแจกให้ด้วยนะคะช่วยเหลือคนที่ประสบภัยน้ำท่วมแล้วก็อันนี้คือข้างในของร้านเราค่ะเป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนก็คือ คือถึงเข่า Memo แล้วอ่ะจากที่เมื่อเช้าอ่ะไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะคะตอนนี้คือเรากำลังขนของขึ้นไปข้างบนนะคะแล้วก็ นี่ค่ะขนขึ้นไปชั้นที่สองนะคะแล้วก็อาหารของเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะทำอาหารไม่ได้แล้วช่วงนี้ก็คือแบบต้องทยอยทยอยเก็บของเข้าไปข้างบนค่ะให้หมดเลย ไม่งั้นนี่คือของก็จะเสียหายมากๆเลยนะคะนี่อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ทยอยทยอยขนขึ้นไปแบบนี้ ส่วนร้านส่วนห้องครัวของเราไม่ต้องพูดถึงนะคะเราต้องขนของไปแล้วก็ทำอาหารที่อื่นก็คือมีอีกที่หนึ่งนะคะจะอยู่ที่ใกล้ๆสวนพืชสวนโลกค่ะก็จะย้ายของไปที่โน่นดูค่ะตอนนี้คือเตาแก๊สของเราก็จะ ก็จะปิดแล้วอ่ะ ตู้เย็นของเราค่ะ ตู้เย็นก็คือแบบว่า ยกไม่ไหวค่ะเพราะมันใหญ่มากหนักมากนี่ค่ะโซนอาหารของพวกเรา เหลือแค่ เหลือแบบนี้เลยค่ะบอกแล้วน่าใจหายมากๆจะบอกว่าคือเมมอไม่เคยเจอน้ำท่วมที่แบบ เจอกับตัวเองแบบนี้เพราะว่าเราปกติเราเห็นในข่าวอะเห็นในข่าวก็คือแบบมีคนแบบเดินไปแบบนี้เดิน ขนของแล้วก็ อยู่บนบ้านบ้านอะไรแบบนี้แต่ว่าอันเนี้ยคือมันแค่ตอนเช้าอะมาตอนเช้าเริ่มมาแล้วต้องแบบผ่านไปประมาณห้าชั่วโมงอะประมาณนี้เลยค่ะคือถ้าแบบว่าผ่านไปหนึ่งคืนนี่ ไม่รู้ว่าจะประมาณไหนนะคะอันนี้คือไม่อยากจะพูดถึงเลย หนึ่งคืนนี้ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆคือเมื่อเช้าอ่ะตรงเนี้ยยังไม่ยังไม่มีน้ำเลยนะคะตรงที่ไว้รองเท้าตอนนี้คือมีแล้วอ่ะ ตอนนี้คือดีนะคะที่ร้านอาหารของเรามีเป็นทางสองทางสาม ไม่งั้นนี่คือแบบว่าไม่รู้จะขนของไปที่ไหนแล้วนะคะอันนี้คือขายของ ไม่ได้นะคะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเราก็จะแจกอาหารให้ นี่ค่ะเมื่อกี้มีคนสองคนมาแล้วก็แจกอาหารให้เนาะ นี่ค่ะ รู้สึกว่า Memo อะรู้สึกว่าการที่เราได้เห็นน้ำท่วมแบบเนี้ยมันสอนอะไรหลายๆอย่างเลยค่ะ สอนให้เราเห็นความสามัคคีมีน้ำใจแล้วก็สอนให้เราเตือนตัวเองว่าภัยพิบัติอ่ะมันเริ่มทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะเราต้องเริ่มเร่งรีบสร้างบุญสร้างกุศลเพราะว่า มันจะมาอีกเรื่อยๆหนักขึ้นหนักขึ้นเรื่อยๆค่ะ ซึ่งบางคนอาจจะไม่ได้ไม่ได้คิดว่าอันเนี้ยมันเป็นการเตือนของเบื้องบนเนาะ แล้วก็อีกหลายๆอย่างอะมันทำให้โมคิดถึง คือเพราะว่าเราอยู่บ้านมันไม่เจอ สถานการณ์แบบเนี้ยแต่ว่าพอเรามาเจอแล้วมันรู้สึกเลยว่าคนที่ประสบกับปัญหา คือมันลำบากจริงๆอะ คือบ้านนี้อะอยู่อย่างเช่นบ้านนี้กับบ้านนี้ คือแบบ น้ำท่วมเข้าบ้านหมดแล้วอะ ก็ขับรถก็ไม่ได้ต่อให้เรามีเงินขนาดไหนรถที่เราซื้อมามันก็ไม่สามารถขับบนถนนที่มีน้ำท่วมแบบนี้ได้ อืมอย่างที่บอกนะสอนอะไรหลายๆอย่างมากๆเลยนะคะก็มามาแบบว่าอัปเดตให้ในช่วงบ่ายๆค่ะทุกคนขึ้นถึงประมาณนี้แล้ว ก็ช่วงเย็นไม่รู้ว่าจะประมาณไหนนะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับฟังแล้วก็รับชมแล้วก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้เรื่อยๆนะคะอันนี้ก็คือเชียงใหม่นะคะลืมบอกไปอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะตำบลหนองหอยนะคะ